น้องแก้ม ไปใส่มา
ไปขุดกุจีกับจิโล
หัวจีจิโร่
อืม
ปาดเหงื่อแตกเลย ได้บ่
ได้
ใส่ ให้ พ่อขัวใส่ใส่จิโร่มาเบิ้ง ใส่
มีเขียดด้วย
ไม่เครียด โอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้เฮ้ย
ได้เขียดสองตัว
ไปหาอยู่ทางใดมา
นู่น
ทางหน้าพุ่น ว่าคือเก่งเลย
แล้วก็ฝั่งนู่น
บ่หมานหมานแถวเอ้ย เซฟยังกินคิดว่า
จะทำครัว
ขัวเด้ ขัวกินแซ่บอยู่เด้ มันแข็งเลยนะ แข็งเติบ กุดจี โอ้ แน่นอนเลย พี่น้องเคยกินบ่เนาะนี่
กุจีกุจีเหมือนกับเซตเซตเลยอ่ะ
พี่น้องเคย บ่เหมือนกับแซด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 แปลว่าอะไรแมงคามนี่
แต่หนูชอบเรียกว่าเซตเซต
แซดแซด
แมงขาม
เออ โอ้แข็งดีคือสิกรอบ
ตอนเด็กหนูเรียกแมงนี้ว่าสัตว์ประหลาด
บ่
กินสัตว์ประหลาด
หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ขุดกุดจี หาจิ้งหรีดได้เขียดอยู่ต้นน้องแก้มหมานอยู่ พอได้ขัวคาบหนึ่งครับพี่น้อง นี่ น้องแก้มหากินหมานอยู่ได้นี่ แน่นอน อ่า แน่นอนเนื่อยๆ ฝากคลิปนะ
ฝากคลิปหน่อยนะคะ
หากินหมานคุณหากินหมาน จะไปทางใดวันนี้ จะไปทางใดนี่
จะกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านทางใดบ้านใน
เออ
เออ
วันนี้หนูนอนนู่น
นอนพูดให้ยัง
วันวันศุกร์นอนกับวันเสาร์
โอ้สิไปใส่
ฮะ
สิไปใส่ถึงนอนพูนคิดว่าสิไปใส่
ไม่ได้ไปไหน บ้าน
เป็นยังที่อยากนอนพูน
อยากนอน
ไปยังเลยอยากนอน
สบาย
ฮะไปยังคือสบาย
มีเปลให้นอน
อ่าบ่ได้ไปใส่
อ่า
ตลาดได้ไปบ่
ได้ไป
นั่นแล้วว่าบ่ได้ไปใส่
ตลาดมารวย
ฮะ
เรารู้จักยายเพ็ญ
ไปตลาดไหนอะ
มารวย
ตลาดมารวย อยู่ใส่
อยู่ เมือง
เมือง
ไม่ไกล ไกลอยู่นิดนึง
เออ
หนูตอนตอนหนูตื่นมาหนูก็นอนในรถก่อน ตอนตื่นมาบางครั้งก็ก็ช่วยห่อ ห่อจังขยะใส่ถุง
ห่อสังขยาใส่ถุง
ช่วยช่วยยายเพน
โอ้โซยเพนขายของในตลาดนั่น
เออที่จริงแล้วเป็นคุณครูต้า ที่เคยสอนพวกหนูอยู่ตอนเด็กศูนย์
โอ้เป็นคุณครู
ที่จริงแล้วคุณครูไม่ได้มาขายแต่ แต่แต่ยายเพนมาขายแทน
โอ้ เก่งๆเลย ไปนอนพูนคิดว่าสิสิไปตลาดว่านั่นเถอะ ไปนอนพูนคิดว่าสิไปตลาดว่านั่นเถอะ
ไม่ เออแต่ว่ามันมีโลตัสเล็กกับบิ๊กซีเล็กด้วย แต่หนูแต่หนูไม่ค่อยชอบเข้าโลตัสเล็ก เพราะว่าของแพงแพง
เออ <laughs> โอ้จะของแป้งของถืออยู่บ่
ไอติมถ้วยเล็กประมาณเนี่ย เจ็ดสิบเก้าบาท
เออ แน่นอนนะ
แต่ว่าบิ๊กซีอ่ะ ห้าบาทก็มีหกบาทก็มีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบฝาก
บ่ ฝากคลิปมานะ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง กับน้องแก้ม น้องแก้มสิไปนอนบ้านในมื้อนี้ สิไปตลาด
หนูมีกระโปรงแรดๆด้วย
<laughs> ฝากคลิปนะ
ฝากคลิปเลยนะคะ
ฝากคลิปด้วยนะ แล้วพอกันไหมครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย